อย่างที่เจนนี่พูดอะมันก็เรื่องจริงนะของเรื่องของ engagement นะนะ คือณวันนี้ ในการที่คุณจะให้คุณ ให้คนเห็นสินค้าของคุณนะ นะ ตัวของการลงโปรโมทเนี่ย มันเป็นเรื่องสำคัญ เช่นสินค้าตัวหนึ่งเนี่ย อาอาจจะ อยากให้คนเห็นสักสองแสนคน คุณอาจจะต้องเสียเงินประมาณแสนหนึ่งอันนี้เรื่องจริงนะ เขาเรียกว่ามันเป็น rate ปกติ rate ปกติอันนี้คือค่าการมองเห็นนะ ยังไม่รวมรีวิว นะยังไม่รวมรีวิวนะเว้ย ซึ่งทำไมดีถึงรู้เพราะว่าพวกเราทำธุรกิจนี้มาแปดปีแล้ว อันนี้คือธุรกิจหลักนะของเจ้าท็อปเลยนะหลานเนี่ยนะไอ้เจ้าท็อปผมหลานผมเนี่ยที่เรามีเน็ตไอดอลอยู่ประมาณยี่สิบสองคนเนี่ยนะนี่คือธุรกิจจริงๆ เฉพาะค่าการมองเห็นเป็น rate นี้ซึ่งบางคนไม่เข้าใจว่าโอ้โหทำไมแพงจังเลยอ่ะ มึงไปเสียเงินในการโปรโมทกับแพลตฟอร์มก็ประมาณนี้อยู่แล้ว ประมาณนี้อยู่แล้วฉะนั้น การที่ การมีผู้ติดตาม หรือการที่จะลงโฆษณาใน ad ของบรรดาแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ย ค่าการตลาดสูงอันนี้เขาเรียกค่าการตลาด ก็กลับมาที่ ตัวเจนนี่อีก เจนนี่เนี่ยเขาใช้ระบบ หนึ่งพัน ครอบครัว ในมูลค่าการจ่ายห้านาทีหรือสิบนาทีเนี่ย ห้าหมื่น แปลว่าสินค้าที่คุณจะมาลงกับเจนนี่ในการที่จะอยู่ในไลฟ์ของเจนนี่ในการที่จะมีคนดู สองแสน สามแสน สี่แสน ห้าแสน อันนี้ผมไม่รู้นะ มูลค่าของสินค้าคุณที่จะต้องถูกหักเข้าไปที่เจนนี่จำกัดเนี่ยชิ้นละห้าสิบบาทชิ้นละนะห้าสิบบาท ฟังดีๆนะ ชิ้นละห้าสิบ มาที่คำถามอีก ถ้าวันนี้ คุณเป็นแมงเม่าตัวหนึ่ง ที่แม่งเสียงได้ยินเสียงจากแมงเม่าตัวอื่นอีกประมาณร้อยกว่าตัวว่า มันมีกองไฟกองนี้ ที่แม่งสว่างว่าพร้อมที่จะพวกเราไปเล่นถ้ามึงไม่รีบมาเล่นเดี๋ยวกองไฟมันจะมอด แมงเม่าเขาบินเข้าไป บินเข้าไป บินเข้าไปโดยที่ไม่ได้คิดถึงอะไรนอกจากการโปรโมทแบรนด์ นะ การโปรโมทแบรนด์ มันมีสองวิธี วิธีแรกคือแบรนด์ ที่แม่งเฉาไปแล้ว เขาจะคำว่าแบรนด์ที่เฉาไปแล้วป่ะ คือถ้ามึงไม่ไปกระตุกมันมึงไม่ไปโปรโมทมันมันว่าพร้อมที่จะตายในสนามรบอยู่แล้ว กับสอง แบรนด์ที่เกิดใหม่ แบรนด์ที่เกิดใหม่เนี่ยมันจะดีกว่าแบรนด์ที่กำลังจะตายอยู่สองอย่างคือ มันมีค่าการตลาดอยู่คือเงิน budget กองหนึ่งที่จะใช้โปรโมท ซึ่งมันสามารถพร้อมที่จะเสียให้กับทางเจนนี่ได้อยู่แล้ว กับ หนึ่งพัน ครัวเรือน ครัวเรือนละห้าสิบบาท สอง เป็นการขาย เขาเรียกว่า ผลิตภัณฑ์ โดยที่ คนจะ ใช้เร็วซื้อเร็ว มากกว่าปกติ เขาเรียกว่าช่องทางพิเศษ หรือเราจะเรียกเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นว่าทางด่วน แปลว่าการเสียค่าทางด่วน หนึ่งพัน ครอบครัวสำหรับแบรนด์หนึ่งแบรนด์ให้กับเจนนี่มันคือระยะทาง ซึ่งระยะทางเนี้ยมันจะเป็นระยะทางที่วิ่งกี่กิโลไม่รู้ แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะมี Easy Pass ต่อ โดยที่คุณจะไม่เสียตังค์คุณจะต้องไปไลฟ์สดต่อ หรือคุณต้องไปต่อยอดเอาเอง เข้าใจสิ่งที่เดียพูดยัง แปลว่าคนถ้ามาคาดหวังว่ากูจะขึ้นตรงพระรามเจ็ดแล้วไปลงแค่จตุจักร คุณก็พันครัวเรือนแล้วคุณ happy เสียห้าหมื่นผลิตภัณฑ์ของคุณก็ขายได้ หนึ่งพัน ชิ้น ส่วนที่เหลือคุณไม่ไปต่อ คุณเอาแค่นี้ ถึงเวลาคุณเปิดแบรนด์มาใหม่ คุณก็มาใช้บริการเจนนี่เหมือนเดิม แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะจตุจักรแล้วไปต่อถึงพระรามหกโดยที่คุณไม่อยากเสียตังค์ คุณจะต้องนำคลิป ซึ่งโดยปกติเขาไม่ให้กันนะ แต่เจนนี่มันให้นะนำคลิปของเจนนี่ที่อยู่ในไลฟ์นั้น ไลฟ์สดนั้น ตัดเพื่อไปแปะกับแพลตฟอร์มนะ เพื่อเป็นการกระตุ้นยอดขายในไลฟ์ของเจนนี่ต่อเนื่อง ฉะนั้นคุณอาจจะไม่ได้เสียห้าหมื่นนะ คุณอาจจะฟรีด้วยซ้ำ เพราะการไหลไปของการอยู่กับเจนนี่สิบนาทีหรือห้านาทีนั้น มันจะไปสร้างรายได้ต่อเนื่องให้คุณ ถ้าคิดมุมนี้คุณจะไม่รู้สึกเลยว่าคุณอาจจะได้ฟรีโดยที่ไม่เสียห้าหมื่น <coughs> นี่คือหลักการตลาดนะ แต่คำถามว่า แล้วในกิจกรรมนี้ใครได้ คนที่ได้มีสองคน คนแรกคือแพลตฟอร์ม แพลตฟอร์มนั่นคือ TikTok ได้เต็มเหนียว ได้เต็มเหนียว สองคือเจนนี่ ส่วนเจ้าของแบรนด์ไปคำนวณดีๆ ฟังเดียดีๆนะ เจ้าของแบรนด์ทั้งหลาย คุณจะต้องคำนวณอย่างแรก ต้นทุนสินค้าคุณที่คุณจะไปอยู่กับเจนนี่นะ ต้นทุนสินค้าคุณเท่าไหร่นะ ค่าการตลาดคุณโดนไปห้าสิบ สมมติต้นทุนสินค้าคุณสามสิบบาท โดนไปอีกห้าสิบเป็นแปดสิบ คุณโดนแปดสิบบาทนะ คุณไปดูดินะ ค่าพนักงานคุณน่ะ ซึ่งแม่งจะต้องมีการโลได้แน่ในยอดออเดอร์ในการที่ไปลงกับเจนนี่นะ สภาวะแม่งโซโลเนี่ยแม่งมาแน่นอนคำว่าโซโลเนี่ยจริงๆ ฉะนั้นจากที่คุณเคยแพ็คพันแม่งอาจจะเป็นแพ็คหมื่น พนักงานที่มีอยู่ แม่งจะ overload หรือเปล่า ต้องจ้างพนักงานมาแพ็คเพิ่มหรือเปล่า เพราะว่าสินค้าที่มันผ่านตะกร้าเนี่ยมันต้องใช้เวลาในการส่งให้ไว เพราะอะไร เพราะแพลตฟอร์ม TikTok เขาจะต้องนำไปส่งสินค้าให้กับลูกค้าเพื่อจะเก็บเงินปลายทาง เขาถึงจะได้เงิน สวัสดีครับพี่ตะวันนะ ฉะนั้นจะต้องบอกแบบนี้ว่าสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นอย่าเพิ่งไปคิดถึงยอดจำหน่าย มันต้องมองทุกมุมทุกอนู ต้องมองถึงมุมที่เป็นค่าการตลาดที่สูญเสียไปแล้วด้วย เพราะไอ้การที่เราสูญเสียค่าการตลาดไปก่อนที่จะเจอเจนนี่เนี่ยแม่งคือต้นทุนสินค้า ไปมองยอดของการขายมึงก็เย้ยวเนี่ยเย้ยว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 ไอ้เหี้ยมึงแม่งเสือกมาลืมมามามองหลังบ้านน่ะมึงมองหน้าบ้านมึงมองได้นะเว้ยแต่หลังบ้านมึงรู้เปล่าน้ำมันไม่มาหน้าบ้านหรอกไอ้เหี้ยให้หน้าบ้านแม่งแห้งว่ะแต่ใครจะรู้อ่ะแม่งทะลุหลังบ้านไง แม่งขึ้นมาจากดินไงไอ้นี่ต้องระวังนะสำหรับพ่อค้าแม่ค้ามึงอย่าไปละเลงเป็นแมงเม่านะไอ้ห่าเข้าใจป่ะวิธีระบบการจัดการเนี่ยวันที่วันที่ห้าของเจนนี่เขาเริ่มเข้าที่เพราะอะไรเขาเริ่มเอาดาราที่มี engagement เนี่ยเข้ามาแล้วเข้ามาทำไม เข้ามาเพื่อจะเป็นสารตั้งต้นในการดันดันคนที่อยู่ในไลฟ์เนี่ยไม่ให้มียอดตกแต่ให้มียอดเพิ่ม ฉะนั้นไอ้คนที่เป็นเจ้าของแบรนด์มึงใจเย็นๆเลย เพราะคนเหล่านี้เนี่ย มันมีวิธีให้มึงเลือกถ้ามึงใจร้อนมึงจะได้แค่ประมาณแสนกว่าคนในการดูของมึงแต่ถ้ามึงใจเย็นอาจจะมีคน สามสี่ แสนเห็นของมึง เข้าใจไหม น้องมันไม่รู้หรอกน้องมันมีแค่ไอแพดอันนึงที่แม่งจะเขียนเวลาว่า ห้านาทีสี่นาทีห้าสิบเก้า สี่นาทีห้าสิบแปดสี่มันมีแค่นั้นมันไม่มีอะไรมากกว่านั้น เข้าใจไหม <coughs> สิ่งที่ น้องมันมีให้คือคนที่มันดูอยู่ตอนนี้ มันอยู่ที่คุณ present แล้วคุณจะ present ยังไง ของต้องเป็นยังไงบ้าง แต่ผมจะบอกให้นะในการเติบโตเนี่ยมันจะไม่เติบโตมากกว่านี้ เพราะเงินในกระเป๋าของคนที่กำลังดูอยู่อ่ะมันเริ่มแฟบลง แฟบลง แล้วก็แฟบลงตอนนี้ในกราฟเนี่ยมัน peak มากเลย ตัวเส้นกราฟเนี่ยแม่งติดเพดาน แต่ตอนนี้มันกำลัง low แล้ว มันจะค่อยๆลงแล้ว ฉะนั้นในจังหวะเนี้ย มึงจะต้องคิด วิเคราะห์แยกแยะ ผลิตภัณฑ์ส้นตีนอะไรก็แล้วแต่ที่แม่งกำลังอยู่ในไลฟ์มาสี่วัน มึงหยุดคิดเลยนะ สบู่ ครีม อะไรพวกเนี้ยมึงไม่ต้องเข้าไปแล้วนะเพราะอะไร ตอนมึงเข้าไป ยอดที่มันจะเป็น overprice ของมึงจริงๆอ่ะมันไม่มีละเพราะมันไปอยู่ที่วันแรกกับวันที่สอง เข้าใจป่ะ มันจะเป็นแบบนั้นไปแล้วนะแต่ว่าสินค้าที่ น่าจะเข้าไปตอนนี้มันต้องเป็นสินค้าที่มันแปลกหรือไม่ก็เป็นสินค้าที่ไม่ได้ไปซ้ำ แต่ในตลาดเนี่ย ที่เราเห็นอยู่เนี่ย มันมีสินค้าซ้ำๆเยอะมากอ่ะมึงไปดูเนี่ยมันจะมีกี่อย่างวะ มันจะมีกี่อย่างวะสบู่ เซรั่มเซรั่ม เซรั่มผม ครีมทาตัว นู่นนี่นั่น มันมีไม่กี่อย่างหรอก อ้าวนี่เราเราเราพูดตามเนื้อผ้า เราวิเคราะห์จากในรายการโหนกระแสให้มันเป็นแบบนี้จริงๆวิตามินถูก อันนี้แหละมันคือสิ่งสำคัญ ฉะนั้น ตัวต้นทุนเนี่ย คุณก็ต้องเข้าใจเขาก่อนด้วยเออสมมติคุณเคยขายอยู่สามร้อย เจนนี่เขาไม่เอาสามร้อยของคุณมาขายหรอกเขาต้องการราคาที่คุณสามารถลดได้มากที่สุด ผมถามว่าลด โดนไปห้าสิบหรือสองร้อยห้าสิบแล้วมึงก็ต้องลด ลดลดค่าคนแพ็คค่า overload ค่านู่นค่านี่นู่นนี่นั่น บางครั้งสินค้าคุณอาจจะฟรีโดยที่คุณไม่รู้ตัวนะ มันจะฟรีโดยไม่รู้ตัวนะ แล้วมาคิดได้ตอนหลังอะ เข้าใจป่ะ แล้วยิ่งเป็นสินค้าเนี่ยถ้าเป็นสินค้าเครือข่ายเนี่ย ผมจะบอกให้ความชิบหายจะเกิดเลยนะเพราะคนที่จะมีต้นทุน ที่สูงก็คือเจ้าของแบรนด์คำถามและไอ้ลูกข่ายอะลูกทีมอะ มันจะไปอยู่กันยังไง เมื่อวันนี้บริษัทใหญ่แทนที่ให้กูไปขายสองร้อยเก้าสิบแต่บริษัทใหญ่ไปขายไอ้เจนนี่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าอย่างเงี้ย เชี่ย ไอ้พายุตอนเนี้ยมันเป็นพายุแบบพายุใส่รุ้งไงดูสวยงามไง มีใครการันตีได้ว่าผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ไอ้พายุเฮี้ยเนี้ยไม่อาจจะเป็นสีดำทั้งหมดก็ได้นะ เขาเข้าใจที่ผมพูดเนี่ย ฉะนั้น พ่อค้าแม่ค้าผมไม่ได้ว่าอะไร ดู break even ของสินค้าคุณ product คุณให้ดีเพราะตอนนี้มันคือช่วงน้ำขึ้น อย่าเห็นว่ามันเป็นกองไฟที่สวยงามแล้ววิ่งพุ่งเข้าไปชนกัน อันนี้แม่งคือสิ่งที่ เราทำธุรกิจมาเรารู้เราเตือน มันมีนักธุรกิจ เหมือนผมเนี่ยอยู่ประเภทหนึ่ง ประเภทที่เห็นแล้วก็เฉยๆ พวกเราไม่ได้เดินแบบกระโดดไงเพราะเราเชื่อว่าการขึ้นกระได ถ้าเดินขึ้นทีละขั้น โอกาสที่จะเหนื่อยน้อยมากเลย เพราะมันไปตาม step แต่ถ้าเรา วิ่งแล้วกระโดดขึ้นทีละสามขั้น เราอาจจะทำได้แค่สองครั้งครั้งที่สามอาจจะทำไม่ได้ ฉะนั้นใครที่อยากจะโปรโมทสินค้าหรือใครที่อยากจะเคลียร์หรือโละสินค้า นี่คือช่องทาง ช่องทางที่ดีมากด้วยผมบอกเลย ส่วนใหญ่ๆที่เป็นแบรนด์ใหม่ๆเนี่ย เขาจะเอาไปโปรโมทเพราะว่า แบรนด์ใหม่ๆเนี่ยมันมีมูลเขาเรียกมันมี ค่าทางการตลาดคือถ้าสินค้าร้อยชิ้นเนี่ยนะนำไปโปรโมทหรือนำไปแจกไปแถมเนี่ยยี่สิบชิ้นจะเหลือแปดสิบชิ้นแปดสิบชิ้นเนี่ยถ้าเกิดขายหมดยังกำไรเลยเจ็ดสิบชิ้นขายหมดกำไรไหมกำไรหกสิบกำไรไหมกำไรแต่น้อยหน่อยห้าสิบชิ้นกำไรไหมนิดเดียวแต่หลังจากสี่สิบชิ้นไปแล้วไม่เหลือ นี่แม่งคือหลักของ business เกี่ยวกับเรื่องของ แบรนด์จริงๆนะเพราะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วจากตัวสินค้าเมื่อไหร่นะมึงจำไม่เลยมึงจะไม่เหลือเหี้ยเลย ฟรี ฉะนั้น มันมี มันมีหลายๆแบรนด์ที่มันมีอยู่สองประเภทอย่างที่เดียบอกคือแบรนด์ที่แม่งกำลังจะไปแล้วอะ เอากลับมาขายโลกฉะนั้นแบรนด์พวกนี้ดูง่ายคุณรู้ว่าแบรนด์พวกนี้ดูง่ายเขาดูยังไงรู้ป่ะ คุณคุณอยากรู้รู้ไหมว่าแบรนด์ที่มันกำลังจะสลบไปแล้วแล้วอยู่ดีกลับไป อยู่กับเจนนี่เสร็จแล้วขายหมดเกลี้ยงเลยอะ แบรนด์พวกนี้จะมีประมาณ สองถึงสามพัน ชิ้น หมด ไม่เหลือละ เครือขายเททิ้งเลิก กับแบรนด์ที่ แม่งไปหมื่นละก็ยังมีอยู่ในตะกร้าไปสองหมื่นละแม่งก็ยังมีอยู่ในตะกร้า มันจะไม่เหมือนกันนะเว้ยเข้าใจป่ะฉะนั้นเวลาที่จะเราจะดูอินซีกับลูกเจี๊ยบเนี่ยมันดูง่ายดูจากตัวของตะกร้าเนี่ยมึงจะรู้เลย เพราะคนสามแสนมึงไปขายให้ไปสามนาทีไม่มีไม่มีแล้วของหมดแล้วเพราะอะไรก็มันหมดจริงๆมันไม่มีแล้วในตะกร้ามันมีอยู่แค่นั้นนะ แล้วเขาก็ไม่คิดด้วยว่ากูกูขายมาตั้งนานเนี่ยตั้งกี่ปีแล้วเนี่ยยังเหลืออยู่สามพันชิ้น ไอ้ยี่มาขายเจนนี่สามนาทีหมด นี่แหละมันเป็นแบบนี้ ทำไมสามพันชิ้นสามนาทีหมดก็คนดูอยู่สามแสนกว่ามันจะไม่หมดได้ไงอ่ะสามแสนกว่าคนละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าก็มีคนถามอีกก็ผมเห็นมีคนหนึ่งเขาขายอ่าตัวที่เป็นครีมทาแขนขาวอ่ะกูบอกเลยไอ้เจ้าเฟิร์นนะ มันชื่ออะไรวะพิตตี้ พิตตี้อะไรวะ เบบี้เบบี้บิงเบบี้พิงอะไรวะพิตตี้พิงอะไรวะ พิตตี้พิตตี้เกิลเหรอ ใช่ไหม ที่ขายกับเจนนี่ ใช่ไหม พิตตี้เกิลอะ ที่เป็นเป็นเซรั่มที่ทาแขนแล้วแล้วทาขาวแต่มันขาวจริงนะ มันก็ขาวจริงนะที่ขายอยู่เท่าไหร่เจ็ดสิบกว่าบาทป่ะ ใช่ไหมพิตตี้เกิลอะ น่าจะใช่นะพิตตี้เกิลที่เป็นสีชมพูชมพูอะ ใช่ไหม ต้องต้องถามคนที่เข้าไปดูอะ ผมวันนั้นผมเข้าไป ผมไม่ได้เข้าไปหรอกมันมันมันอยู่ในโซเชียลอะ บางคนถามว่าอ้าวแล้วทำไม พี่เฟิร์นขายเจ็ดสิบกว่าบาท โดนหักไปห้าสิบ ทำไมเขาถึงไม่เป็นไร ฟังดีๆนะ เจนนี่เจนนี่นะ ฟังดีๆนะ เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นกับลินลี่มาทุกวันนี้ได้เพราะคนนี้แหละเฟิร์นวรรณภาวงศ์สน นี่คือของจริงในวงการการขายของออนไลน์ เรียกว่าเจ้าแม่เลยดีกว่าเฟิร์นเก่งมากเฟิร์นเป็นคนเอาเจนนี่กับลินลี่มาไลฟ์ขายของตั้งแต่ยังไม่ดัง ฉะนั้น นี่ <laughs> คือการตอบแทน นะเจนนี่อ่ะมันไม่เอาตังค์ไอ้เจ้าเฟิร์นหรอกมันรักกันเหมือนแม่ลูกเลยจะบอกให้ ในยามที่มีปัญหาในยามที่มีวิกฤตในชีวิตเจนนี่ไม่เคยมีสักครั้งที่ไม่มีผู้หญิงคนนี้เข้าไปในชีวิต คุณฟังไว้เลย นี่เรื่องจริง เขาอยู่กันมาตอนทั้งทุกข์ เขาอยู่กันมาตอนทั้งสุข อันนี้เรื่องจริงนะ แล้วผมก็เชื่อว่า เจนนี่มันเป็นคนที่รักเฟิร์นมาก สิ่งที่ ทำให้กับเฟิร์นคือมันตอบแทนบุญคุณจริงๆแล้วเฟิร์นก็เป็นคนเก่งจริงๆนะ ต้องบอกแบบนี้เดี๋ยวคนบอกว่าอ่ะพี่เดียบอกว่าเขาคิดชิ้นละห้าสิบบาททำไมพี่เฟิร์นเขาขายชิ้นละเจ็ดสิบกว่าบาทแล้วทำไมเขาถึงไม่ขาดทุนเขาไม่ได้เก็บกันหรอกเขารักกันเหมือนแม่ลูกเลยเหมือนแม่ลูกแท้ๆเลย วันนี้เจนนี่มาอยู่จุดนี้ได้จุดเริ่มต้นครั้งแรกในการคลอดผ่าคลอดก็คือเนี่ยเฟิร์นวรรณภาพงศล ผู้หญิงคนนี้ แทบจะเป็นทุกๆอย่างในชีวิตของไอ้เจ้าลินไอ้เจ้าเจนนี่นะกับไอ้ลิลลี่นะผมบอกได้เลย ฉะนั้น กำลังจะบอกว่าณวันนี้ แม่งคือมิติที่ผมก็ไม่เคยเจอนะไม่เคยนะแล้วผมก็เชื่อว่าเจน เจนนี่เองมันก็คงยังคงงงๆอยู่นะ พี่คิดดู คนคนหนึ่งหาเงินสี่วันร้อยล้านอ่ะ สี่วันร้อยล้านนะเว้ย กับ คือคุณจะไปคิดว่าหนึ่งแบรนด์ได้ห้าหมื่นไม่ใช่นะ เพราะบางครั้งในเวลาห้านาทีหรือสิบนาทีอ่ะมันทะลุไปหนึ่งหมื่นบ้าน หนึ่งหมื่นบ้านหนึ่งพันบ้านห้าเท่าไหร่ห้าหมื่นหนึ่งหมื่นบ้านเนี่ยที่ห้าแสนนะเว้ย วันดีพี่เจริญใจห้าแสนนะเว้ย เข้าใจปะ มันมันไม่มันไม่ได้ตายตัวในแบรนด์นั้นนะเว้ย มันอยู่ที่ยอดแล้วเขาก็ไม่รับการันตีว่าจะไม่มีการ return คืนนะไอ้ยอดที่เข้ามามันคือตัวเลขว่ากี่บ้านกี่บ้านกี่บ้านแต่ยอดที่จะ return คืนหรือไม่รับสินค้าอันนี้เขาไม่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 การันตีนะเว้ย ยิ่งกว่าถูกหวยอันนี้ไม่ใช่ถูกหวยอันนี้คือความสามารถล้วนๆ เก่ง อันนี้คือความสามารถไม่ใช่ถูกหวยเลยอันนี้คือเก่งจริงๆยอมรับ แต่ถามว่า ต้องแลกไหมต้องแลกเหนื่อยก็ต้องยอมเข้าใจป่ะ ฉะนั้นบางครั้งเนี่ยกำลังจะบอกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสังคมเนี้ย จงจำไว้ตลอดเวลาว่าในทุกๆครั้งของชีวิตมันมีโอกาสตลอดแต่มันจะเข้ามาตอนไหนและคุณจะรู้หรือเปล่าว่ามันคือโอกาส คุณอาจจะมองว่ามันคือแบบ เรื่องธรรมดาแต่จริงมันคือโอกาสของคุณก็ได้เข้าใจไหมเห็นไหม สี่วันแม่งเปลี่ยนวงการการขาย เปลี่ยนหมดเลย นักการตลาดที่แม่งจบจากเมืองนอกเมืองนอกมาพอวันนี้เจอไอ้เจนนี่ไปที่ตายห่าหมดเลยนะตามบริษัท ไปไม่ถูกเลยนะ แม่งจับไม่ถูกเลยว่าจริงๆแล้วการตลาดหรือการทำอ่า financial product เนี่ย ของประเทศไทยอ่ะต้องทำยังไงอ่ะ แม่งเรื่องจริงนะมึง ทุกอย่างมันแหกกฎหมดเลยไง แม่งแหกกฎจากการที่แม่งทะเลาะกับแม่ คนดูสามแสนขายของ เฮีย ขายของจนจนตัวเองหมดมีใครอยากให้หนูขายบ้างเอามาให้หนูเอามาให้หนูเดี๋ยวหนูขายอะไรแบบเนี้ย มึงว่าเป็นบ้าวะ กูว่าไม่เป็นเรื่องที่แบบ อะไรวะ คือแบบ เออ เชี่ยคนมันจะรวยเนาะ ต่อต่อรับสบายใช่ก็ผมบอกแล้วว่าณวันเนี้ยผมไม่ได้สนใจเจ้าของแบรนด์คนที่มันได้ผลประโยชน์จริงๆก็คือตัวของแพลตฟอร์ม แพลตฟอร์มแล้วก็เจนนี่ แต่ถามว่าไม่มีเจนนี่ไม่มีแพลตฟอร์มมันก็ไม่มีตัวเลขอย่างนี้ไง ก็กลายไปว่าทุกอย่างมันคือสามเหลี่ยมการทำธุรกิจสามเหลี่ยมนี่แม่งทำยากนะเว้ย มึง แพลตฟอร์ม ลูกค้ากลับมาเจนนี่แม่งเป็นสามเหลี่ยมแบบเนี้ยและทุกคนแม่ง win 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 เขาเรียกว่าเป็นธุรกิจแบบสามเหลี่ยม win หมดทั้งสามเหลี่ยม แต่ถ้าเป็นธุรกิจแบบสองสองทาง ก็คือถ้ามึง win ไอ้นั่นเจ๊งแต่ถ้าไอ้นั่น win มึงเจ๊ง บางคนบอกเอ้ยแล้วแม่งคือธุรกิจเหี้ยวะ โรงพยาบาล โรงพยาบาล เขารักษามึงหาย เขาก็ได้ตังค์ เขารักษามึงตุย เขาก็ได้ตังค์ อันเนี้ย มันมีทั้งคน win แล้วไม่ win เข้าใจไหม แต่ถ้าเป็นอย่างที่เจนนี่ทำอ่ะคือมันเป็นสามเหลี่ยมมัน win ทั้งหมดตัวเจนนี่ก็ win แพลตฟอร์มแม่งก็ win ลูกค้าเจนนี่มันก็ win เข้าใจไหมซึ่งแม่ง ยากมาก เป็นธุรกิจที่ยากมากผมบอกเลย แต่มันเกิดขึ้นแล้วในสังคมนี้ไง นะ มันเกิดขึ้นแล้วในสังคมนี้ ฉะนั้น อะไรมันก็เกิดขึ้นได้หมด นะ อย่าไปคิดว่าอุ้ย มันก็เป็นแค่ช่วงหนึ่ง ถ้ามันบริหารจัดการดีๆ มันอาจจะไม่เป็นแค่ช่วงหนึ่ง แต่มันก็จะไม่หวือหวาม เหมือนสี่วันที่ผ่านมา หรือสัปดาห์หนึ่งที่ผ่านมา มัน ในช่วงหนึ่งมันจะรักษาระดับของมันเองโดยอัตโนมัติ ต้องบอกแบบนี้ เรียกว่า ไม่มีนกตัวไหนบินสูงที่สุดนะเว้ย แต่นกบางตัวมันจะไม่ค่อยบินสูง แต่มันจะบินแบบรักษาระดับของมัน เข้าใจไหม นี่มันยังไม่มีแบรนด์ใหญ่ๆเข้าไปเลยนะ ยังไม่มีแบรนด์ใหญ่ๆเข้าไปเลยนะ เข้าใจป่ะ พิมพ์ริพายงง มันคนละตลาดกัน มันคนละตลาดกัน ไม่งงหรอก พิมพ์ริพายไม่งงหรอก คนละตลาด วินเลียมเงี้ย พิมพ์ริพาย เจนนี่เขาคนละตลาดกัน นะ นั่นคือ คือตลาดของเขาอ่ะ มันแข็งแรงไปแล้ว นะ เดี๋ยวมัน มันก็จะกลายเป็นตีน้อยแล้วไง ตีน้อยกับ เอ็ม เค เดี๋ยวมันจะมาห้ามหั่น นะ คนที่ได้ประโยชน์คือผู้บริโภค แต่ผู้บริโภคจะมีตามบริโภคให้ให้ได้ประโยชน์หรือเปล่า อันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะ เข้าใจปะ คือ ในจุดจุดหนึ่งอ่ะ มันไม่มีใครที่สามารถที่จะซับได้ทุกวันหรอก เข้าใจไหม ฉะนั้น อย่าลืมว่าของอ่ะ <coughs> ของอะนะจำไปดีนะ ของในหนึ่งโกดัง ไม่มีสินค้าไหน ที่ขายดีทุกตัว ต้องทำและเผื่อใจเรื่องนี้ด้วย ฉะนั้น คนที่ไปให้เจนนี่อ่ะขายให้ต้องทำใจ ทำใจ เขาจะไม่สามารถขายสบู่ แล้วก็ต่อแบรนด์สบู่อีกหนึ่งแบรนด์ได้ เข้าใจไหม มันเป็นมันมันมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว เขาไม่มีทางที่จะขายสบู่ก้อนเนี้ย นะห้านาที ได้สี่ล้าน แล้วขายสบู่อีกก้อนหนึ่งต่อกัน แล้วก็ได้สี่ล้าน มันไม่มีหรอก มันต้องมีการวาง แล้วก็สลับ สินค้า เท่านั้นแหละ <coughs> น้องมันยังบอกว่ามันมองถึงขนาดว่า ดึกแล้วต้องเป็นสินค้าเกี่ยวของกินเลยเห็นไหม เข้าใจเดี๋ยวพูดยัง นี่แหละ เดี๋ยวถึงบอกว่าบางครั้งเนี่ย มัน มันไม่ได้มองแค่เอาแค่เงินเขาอะเข้าใจไหม น้องมันมองถึงการว่าทำไมต้องมีดาราเข้ามา ต้องมีนั่นเข้ามาเพื่อเพิ่ม engage ไอ้ตอนนี้คนแม่งตกอยู่แสนเจ็ดอ้าวแต่พอป๋อณัฐวุฒิมาโอ้โหแม่งเด้งเว้ยมาเป็นสามแสนพอพี่ป๋อไปเสร็จเป็นพี่ณวัฒน์ขึ้นมาสี่แสนแจ็คมาเป็นห้าแสนอะไรอย่างเงี้ย คือเขาดัน engage เพื่อจะ เอาไว้ให้กับคนที่เป็นแบรนด์เล็กๆซึ่งพอดาราไปเขาใส่แบรนด์เล็กสามแบรนด์ พอสามแบรนด์ เสร็จปุ๊บดาราขึ้นมาฉะนั้นตัวของคนที่ดูในไลฟ์ของเจนนี่มันก็จะไม่ตกมากแต่ถามว่า ความคุ้ม ใครได้ก็เจ้าของแบรนด์ไงแทนที่คนจะดูมึงแค่แสนแม่งอาจจะเป็นคนเห็นของของของมึงสามแสนก็ได้ งั้นเอาสามแสนเนี่ยเป็นเป็นมูลค่า นะว่าอย่าไปคิด มันเหมือนเล่นเล่นหวยอั้นอะ เรื่องเนี้ยมันเหมือนหวยอั้น ถ้ามึงคิดว่า มึงซื้อเลขอั้นแล้วเขาจ่ายครึ่งเดียว มึงจะคิดแค่ ของที่มึงขายพันชิ้นมึงโดนชิ้นละห้าสิบ แต่ถ้าเกิดมึงคิดว่าหวยอั้นเนี่ย แม่งแทนที่จะได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ กูได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ กูดีใจแล้วสามสิบเท่าเพราะถ้าเกิดกูต้องไปซื้อของนะ ซื้อของบาทหนึ่งแล้วกูไปขายได้สองบาทกูได้เท่าเดียวแต่วันเนี้ยกูซื้อของบาทหนึ่งแล้วกูโชคดีที่เพ่งเลยแม่งตรงเป๊ะเลยกูได้สามสิบเท่าคือสามสิบบาทนั่นคือค่าการมองเห็นของคนที่กำลังดูอยู่ในไลฟ์กับสินค้าคุณ มันก็จะเหลือแค่ ศูนย์จุดสองห้า ไงมันจะไม่ใช่ห้าสิบแล้วไงถูกไหม นี่คือการยกตัวอย่างที่แบบผมทำให้เห็นภาพชัดสุดนะ คิดว่าสิ่งที่เจนนี่ทำมันเหมือนหวยอั้นถ้าไปคิดว่าเจ้ามึงเอาเปรียบมึงก็จะมองว่าสินค้ามึงอะโดนหักค่าการตลาดห้าสิบแต่ถ้ามึงมองว่ามึงซื้อมาบาทเดียวแล้วมึงไปขายได้สามสิบบาทมึงได้สามสิบเท่านั่นคือค่าการมองเห็นที่สินค้าคุณกำลังมีคนดูอยู่ตอนนี้ สามแสน คนก็จากห้าสิบบาทจะกลายเหลือแค่ ศูนย์จุดสองห้า ซึ่งเวลาทำแบรนด์ เขาคิดที่ ศูนย์จุดสองห้า เขาไม่ได้คิดเรื่องห้าสิบบาท เข้าใจป่ะ แล้วก็ไปต่อยอดในการไลฟ์สดไปต่อยอดจากการที่ นำวิดีโอที่ถูกอัดคลิปไว้ไป เปิดต่อ แล้วก็รันในการขายทั้งวัน รันไปรันมากำไรอาจจะมากหรืออาจจะ เสมอตัวกับเงินที่เสียไปให้เจนนี่ก็ได้แต่ถามว่าไม่มีเจนนี่มีป่ะก็ไม่ได้ เห็นไหม ถามว่าไม่มีแพลตฟอร์มทำไงก็ไม่ได้ก็สุดท้าย มันต้องเอื้อกันทั้งหมดเนี่ย นี่แหละในประเด็นของโหนกระแสวันนี้ ส่วนประเด็นของคุณแม่ของเจนนี่ผมคงจะไม่พูดถึงจะไม่ไปก้าวล่วงเพราะผมมองว่าอันนี้คือเรื่องส่วนตัวเขา เขาปล่อยให้เขาไปเคลียร์เอง นะ พี่ลินสวัสดีครับฉะนั้นคือคุณแม่เขาจะรับหรือไม่รับ ก็ มันเป็นส่วนของ ของครอบครัวเขาอะนะเอาต้องพูดตรงๆนะอันนี้ก็พูดกันตรงๆแหละส่วนของครอบครัวเขา ถ้าแม่เขาจะทิฐิแม่เขาจะรู้สึกว่า กูไม่คุยอ่ะเดี๋ยวกูหาเงินเองอะไรเองก็ก็ต้องปล่อยเขาเข้าใจป่ะ อันนั้นต้องปล่อยเขาเลยยาวๆไปเลย ยาวๆยาวๆไปเลย อาร์ ซี เอ ยาวยาวไปเลยจ้า นะ นะแต่ผมชอบนะ เจนนี่อ่ะแม่ติดตังอยู่สามล้านเดี๋ยวจะใช้หนี้ให้หมดพี่หนุ่มหันไปไอ้ที่จะใช้หนี้เงินกูใช่ไหม <laughs> พี่หนุ่มเมื่อวานโดนไปสามล้าน นะสวัสดีค่ะไม่ว่าพี่หนุ่มโดนไปสามล้านเนี่ยยอดขายสิบเก้าล้านโดนไปสามล้านเหลือสิบหกโอ้โห หกหมื่น หกหมื่นออเดอร์ <coughs> มันต้องใช้คนขนาดไหนในการส่งวะ ยังไม่รวมกล่องรวม bubble เลย หกหมื่นออเดอร์ ดูแล้วแม่งชื่นใจนะ แต่มันก็มีบางส่วนนู่นนี่นั่น แต่ ของถ้ามันดีหกหมื่นออเดอร์เนี่ยกลับมาซื้อซ้ำสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยโอ้โหใช่ไหม ใช่ไหม ลืมไปหรือเปล่าลืมกลับมาซื้อซ้ำไหมเออมันก็มันก็มีหลายๆมุมอะ แต่ถามว่าในมุมดีมัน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 มากกว่ามุมมุมเสียเออต้องบอกแบบเนี้ย นะอย่างกูเงี้ยเอาน้ำที่ประทานไปให้เจนนี่ขายเงี้ยสมมุตินะ กูอาจจะต้องขายขายไตขายหัวใจอ่ะพี่เดียดีใจด้วย หนึ่งหมื่นออเดอร์ กลัวเป็นลม กลัวเป็นลม ไม่ได้เป็นลมเพราะความดีใจนะเป็นลมเพราะส่วนต่าง เฮีย ส่วนต่างค่าส่งกลัวเป็นลม อ่าสมมุตินะพี่เดียดีใจด้วยค่ะพี่เดียได้ หนึ่งหมื่นออเดอร์ กูเป็นลมเพราะส่วนต่างหกสิบสามบาทไอสัตว์โดนไปหกแสนสาม หกแสนสาม จ่ายให้เจนนี่อีกห้าแสน อ่าบวกอีกห้าแสน กูจ่ายไปหนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นบาทน้ำที่ประทาน ยังไม่ทันจ่ายค่านู่นค่านี่เจ๊งจ้ะ กูกระโดดน้ำเลยอ่ะกูกระโดดน้ำหน้าบ้านเนี่ย ลาก่อน ลาก่อนหนึ่งหมื่นออเดอร์ เฮียเข้าใจไหม ฉะนั้น <coughs> มันจะไม่เหมือนกัน